ในส่วนของไฟ street light เราก็มีให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายขนาด ขอแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็นไฟ street light เหมาะสำหรับติดตั้งในทางเดินเท้าทางสาธารณะสวนสาธารณะ ข้อดีคือเราไม่ต้องเสียค่าไฟต่อไป ประหยัดการเดินสายไฟติดตั้งได้ทุกที่ พลาสติก ABS เหนียวแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาทนความร้อนได้ถึง100องศา กระจกเป็นกระจกนิรภัยแข็งแรงทนทาน โคมกระจายแสงเคลือบหนาเป็นพิเศษ สามารถให้ความสว่างมากขึ้น เซ็นเซอร์มีทั้งหมด2แบบแบบแรกคือ motion sensor เมื่อมีวัตถุเคลื่อนไหวจะทำให้แสงที่หรี่อยู่สว่างขึ้นทันทีนะครับและก็แบบที่2จะเป็นแบบ always คือสว่างตลอดเวลา มีให้เลือกใช้2แบบ แผงโซลาร์เซลล์ของเราเต็มแผ่น ประกอบด้วย12เซลล์5 busbar ด้วยดีไซน์แบบใหม่ทรง V-shape กระจายแสงออกด้านข้างครอบคลุมพื้นที่ความสว่าง 250-300 ตารางเมตร ใน1ชุดประกอบด้วยอุปกรณ์ครบชุด ขาท่อยึดขนาด2นิ้วอุปกรณ์น็อตยึด พร้อมกับรีโมทคอนโทรล ฟังก์ชันของรีโมทคอนโทรลประกอบด้วยตัวเปิดปิดการใช้งาน ตัวตั้งเวลาการใช้งานตั้งแต่2ชั่วโมง4ชั่วโมงและก็6ชั่วโมง Induction คือโหมดตรวจจับความเคลื่อนไหวเมื่อมีวัตถุเคลื่อนผ่านแสงไฟที่หรี่จะสว่างขึ้นทันที ส่วน Always เมื่อมีฟ้ามืดลงแสงไฟจะสว่างตลอดเวลา การติดตั้งได้ง่ายดาย มาพร้อมท่อขนาด2นิ้ว แผ่นยึด และน็อต ความสะดวกในการใช้งาน สามารถปรับทิศทางความสว่างได้ โดยหมุนได้รอบ ครับเราขอแนะนำไฟ street light อีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น UFO นะครับเป็นรุ่น Cupid นะครับผม ซึ่งของตัว Cupid นี้นะครับสามารถที่จะให้ไฟส่องสว่างได้ในพื้นที่ที่กว้างกว่านะครับซึ่งของUFO เนี่ยจะให้ไฟส่องสว่างที่ตรงลงมาที่จุดนะครับแต่ส่วนของรุ่นของ Cupid ของเรานะครับจะให้ไฟส่องสว่างออกด้านข้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับทิศทางของแสงได้นะครับเพราะว่า ด้านหลังของเรานะครับในการจุดติดตั้งของแขนเนี่ยจะสามารถที่จะหมุนปรับทิศทาง ให้แสงไปทางด้านไหนก็ได้นะครับผม ครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ เหมือนกับรุ่นไฟ street light ที่เรามีอยู่นะครับผม เลือกโหมดได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Induction หรือว่าเป็นโหมด Always นะครับผม ขอแนะนำไฟ street light อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่น Butterfly คุณสมบัติเด่นของรุ่นนี้นะครับ รุ่น Butterfly นะครับให้ความสว่างตามแนวยาวของถนนแบบนี้นะครับ